สวัสดีครับแม่น้า วันนี้พามาตกปลาครับผม ตกปลาอยู่หทัยราษฎร์นะครับ นี่นะครับ ถนนหทัยราษฎร์ครับผม ถ่าเบิ่งกันครับแม่น้า สิมีโตบ่ครับมื้อนี้ น้ำขึ้นหลายแฮงครับผม บ่รู้สิมีโตบ่ครับ บ่รู้สิมีโตบ่ครับ น้ำขึ้นหลายครับ โอ้ย ของแล้วครับอันน่ะ ขาดซ้ำ ไปแล้วเหยื่อตัวแรก ต่อสายใหม่ก่อนครับ เป็นไงเนาะ กัดบ่ <laughs> น่าใช่ครับ มาพ้อน่าใช่ นี่กัดยังไงอะ ตัวหนึ่งอันอยู่ข้างฝั่งอะนะ นั่นน่ะ มุดปอดลงแล้วนั่น เฮ้ย เอื้อ เข้าไปฮอดผักตบหั่นละ บ่ไปฮอดพุ้น วันเสาร์จั่งใดรถหลายแท้วะ รถติดว่าคักเลย นิมิตใหม่อะ
มาแต่เช้า
เออ
ๆ มาทางนิมิตใหม่บ่นี่
แม่น ไป ย่างเข้าไป อยู่ไส บ่แม่นมั้ง ฮอดโดนแล้วบ่
กูน้อยตีทางพุ้นบ่คือดอก ทางพุ้นบ่คือเลย
เป็นหยังคือว่างั้น
รถแล่นดูโพด
<laughs> เล่ามึงเปียง ยามมื้อเช้า
มันพาข้าหมุนมันแล้วอีแม่เทื่อนึง
ยามมื้อเช้าอะ ธรรมดาแหละ ยามมื้อเช้า บ่ฮู้อยู่บ่วะ โอ้ย หลุด อิหยังวะ เอาเบ็ดก็เปิดอยู่แหม อ่อนอีกแล้ว <laughs> มองนี่ตลอดเลยวะ โอ้ย ขี้ไห้แท้ มันสิได้มาแก้มืออีกเด้นี่ เออ นำมากัดข้างฝั่งนี่แหม เฮาย่านมันขึ้นเข้าไปในนั่นล่ะ ปลาค่อ ปลาค่อมันมักขึ้นไปซุ่มเนาะ วัดอยู่แหม อยู่ตึกเลยแหม <laughs> สนุกเลยงานนี้ <laughs> บ่แม่นม่วนปลาเด้วะดิ <laughs> อุปสรรค <laughs> เออ นี่แหม นำมากัดอยู่ง่าไม้ว่าหนึ่ง
ว่าหนึ่งนี่บ่
เออ
โอ้ย ว่าหนึ่งสิว่านั่นก็อยู่
มันสายแล่นไปแล้ว วัดดิ้นดุกๆๆๆอยู่
ดึงคันเบ็ดน้ำๆๆอยู่
หลุดเสย หลุดเสย มันตายเลยวะ ตัวละใช่ สายมันคือบ่ไปไส ไอ้ โอ้ หลุดอีกแล้ว <laughs> โอ้ อิหยังวะ โอ้ นอนบ่หลับมื้อแลงนี่ ตาย ก็คือวัดอยู่อยู่ ตายแท้ๆ มื้อแลง ตายแท้ๆ โตงามอยู่เด้วันหนึ่ง โตงามอยู่เด้ สิใหญ่กว่าด้ามเบ็ดหน่อยหนึ่งอยู่ โอ้ย บ่อยู่
ตาย
เออ ซ้ำกันนะ อยู่นั่นล่ะ อยู่หม่องขวดนี่ กัดบักแฮงไง ปึกเลย ตะไคร้กัดเกือบสวน
ห้องสวนเลย สงสารหนึ่งสอง
อยู่ อยู่แล้ว น่าใช่ น่าใช่ เป็นจั่งใดครับ สัมภาษณ์ด้วยครับ
ตัวน้อยๆ
โอ้ มื้อนี้มันเป็นมื้อหยังนอ เป็นจั่งใดนอ
เจ๊งจังเลย
โอ้ย เอา น่าใช่ น่าใช่ เอา กัดบ่ กัดบ่ จังหวะแบบ ลากมาแล้วมันอยู่น้ำมานำก้นไหม เอ้ย อันนั้นมองน้ำไม่ไหล เสียงเดียวมีงาไม้งานี่วะนี่ เรียบร้อยดี ว้า งาไม้หลายจักหน่อยวะ ตอนนี้ก็แยกกับน้าชัยนะครับ อันนี้ผมมาตกข้างทางนะครับ สิไปหนองจอกครับผม ได้มาแต้มหนึ่งครับ ตีมันจะเข้าเข้านะ โอ้ย ไปทางไหน โอ้ย รองาน ถืกแล้วครับอันน่ะ ลูกสิอยู่ป่ะครับ โอ้ย บ่อยู่ครับผม <laughs> เนี่ยครับ แถวนี้คนตกหลายครับอันน่ะ บ่ค่อยมีโต